สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กันยายน 2567 ค่ะ การทำนายนะคะยังเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวกุมภ์ต้องบอกเลยว่าในช่วงครึ่งแรกของกันยานะคะ จะเป็นช่วงที่ปลด <laughs> เขาเรียกว่า ปลดนะ เป็นช่วงปลดอะไรที่มันไม่ดีออกไป เป็นช่วงที่ดวงฟื้น เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ ก่อนวันที่ 17 สิงหาเนี่ย นะคะ จะเป็นช่วงที่มีดาวศุกร์เข้ามาเล็งในเรือนชะตาคุณ นะคะ แล้วก็มาเจอกับดาวคู่ศัตรู คือดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนชะตาคุณอยู่แล้ว ดาวคู่ศัตรูมาเล็งกัน เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้เลยว่าช่วงก่อนวันที่ 27 สิงหาเนี่ย แม้กระทั่งวันที่ คลิปออกมาวันนี้ก็ยังต้องดูแลอยู่นะ เหลืออีกวันหนึ่ง <laughs> นะคะ หลายๆคนจะค่อนข้างมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เรื่องอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หรือเรื่องของการเงินที่อาจจะมีปัญหาหรือติดติดขัดขัดเนาะแต่ว่า หลังวันที่ 17 นะคะ ทุกอย่างดีขึ้น ดาวศุกร์ออกมาแล้ว นะคะ เคลื่อนราศีออกมาแล้วนะคะ สิ่งที่เหลืออยู่คืออาทิตย์ นะคะ ที่เป็นเกษตรในราศีสิงห์และเล็งในเรือนชะตาคุณ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า หลังจากนี้คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของบ้านใหม่รถใหม่ หรือในบางคนอาจจะเป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่หรือตำแหน่ง ใหม่ ตำแหน่งดี ตำแหน่งใหญ่ หรือโอกาสในเรื่องของงานเข้ามา เงินก้อนใหญ่เป็นงานเป็นเงินก้อนใหญ่ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ รับพลังงานดีๆนะคะ หลังจากนี้ดวงเปิดดวงฟื้น นะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากในเรื่องงานกันก่อนนะ ต้นเดือนค่ะ งานเข้ารัวๆเลย Knight of Pentacles หัวกลับนะคะ เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานและเงิน ส่วนใหญ่จะเป็นความกังวลไปเองทั้งๆที่มันก็มีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆ หลายคนค่อนข้างกังวล ว่างานที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานที่มั่นคงหรือไม่มั่นคงอะนะ แต่คุณรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงทางด้านจิตใจ ทั้งๆที่มันมีงานเข้ามาแต่ส้มมองว่ามันเป็นแง่ดี คือถ้าคุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องงาน คุณก็ต้องรับและทำทุกโอกาสให้ดี นะคะ แต่ให้ดูแลสุขภาพด้วย ทำทุกโอกาสให้ดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำให้เกินกำลัง นะ ดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกันก็ได้ นะคะ เอาพอประมาณนะ เนี่ยค่ะ ขึ้นไพ่ The World หัวกลับนะคะ เป็นลักษณะของอารมณ์อาการแบบ มันมีงานเข้ามา มันมีสิ่งดีๆเข้ามา แต่เรายังไม่พอใจอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คุณจะมีอาการแบบนี้อยู่แป๊บหนึ่งนะคะ ในช่วงต้นเดือน หลังจากนั้นก็ส้มมองว่าคุณก็ ปลดปล่อยอารมณ์ความใจร้อนอะไรแบบนี้ได้ดีขึ้นนะคะ นะ ขึ้นไพ่6ดาบ ส้มมองว่าชาวกุมมาดีนะ หลายคนน่ะ มีคนในครอบครัวที่ให้กำลังใจ จะต้องมีคนในครอบครัวสักคนหนึ่งอะ หรือมากกว่า1คน ให้กำลังใจคุณ นะคะ มีคนใกล้ชิดแหละ ให้กำลังใจ ก้าวไปพร้อมๆกับคุณในเรื่องของงานน่ะ มีแสงสว่างรออยู่ มีคนให้กำลังใจคุณตลอดเลยอะชาวกุม นะคะ อาจจะเป็นด้วยความที่คุณเป็นคนที่ พูดให้กำลังใจคนอื่นเนาะ ชาวกุมเป็นราศีที่ใจดีอีกราศีหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าความใจดีของคุณอะเวลาคุณ มีความเครียดมีอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะมีคนมาให้กำลังใจ ทำให้คุณสามารถผ่านสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นอุปสรรคไปได้ นะคะ แต่ถามว่ามันไม่ใช่อุปสรรคหรอก <laughs> เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างกังวลเยอะมากกว่านะคะ The Devil หัวกลับนะคะ ส้มมองว่าคุณใจสบายขึ้นนะคะ หลังจาก ประมาณหลังจากวันที่5นะ จิตใจสบาย ปล่อยวาง toxic ได้ดีขึ้น ใครจะคิดอะไรยังไงไม่สนใจอ่ะ ใครจะคิดดีไม่ดีกับคุณไม่สนใจ คุณนิ่ง โอชาวกุมแบบนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวมาก บอกเลย ดีนะ นะคะ ดีมาก ตรงนี้นะมันทำให้คุณได้รับความสำเร็จในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามองคุณ เขารู้สึกภูมิใจปลื้มใจแม้เขาจะไม่ได้พูด ชาวกุมอาจจะรู้สึกว่าตัวเองโดนเพ่งเล็ง เหมือนโดนผู้ใหญ่เพ่งเล็ง รู้สึกเหมือนกับว่ามีรังสีอะไรบางอย่างจากผู้ใหญ่ ที่มองเรา แต่จริงๆอ่ะ เขากำลังมองคุณว่าคุณวางตัวได้ดีหรือเปล่า เพราะเขากำลังจะมีโปรเจกต์หรืองานหรือตำแหน่งให้กับคุณ เขาก็ต้องมองคุณอย่างละเอียดแหละ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าหลายคนชาวกุมทำได้ดีมากๆค่ะ วางตัวมีวุฒิภาวะในเรื่องงานได้ดีจริงๆ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใคร แม้ว่าในใจจะมีความน้อยอกน้อยใจอะไรบ้างก็ปล่อยทิ้งได้ไว นะคะ นิ่งได้มีวุฒิภาวะ เพราะฉะนั้นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จในงานมาแน่นอนค่ะ งานนะคะที่เกี่ยวข้องกับ อาหารและน้ำ การขนส่งทางเรือทางน้ำ งานปั๊มน้ำมันอะไรประมาณนี้นะคะ ดีมากๆ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคาร เกี่ยวกับการก่อสร้างบ้านเรือนนะคะ การตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ งานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือการเกษตร หรือการเป็นครูอาจารย์ การเรียนดี ดีสุดๆ บอกแบบนี้เลยนะคะ Page of Wands หัวกลับ ส้มมองว่าหลายคนนะคะ มีการจะได้รับผิดชอบในเรื่องของการมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขา เชื่อมั่นนะในตัวคุณนะ มอบการทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆให้อะหรือได้ดีลกับเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆอะ มีโอกาสใหญ่เข้ามาค่ะ รับเอาไว้นะ รับเอาไว้มันดีมาก แล้วก็ ในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับการเขียนงานเบื้องหลังก็ทำได้ดีนะคะ นะงานที่เกี่ยวกับงานเขียน การสื่อสารแบบเบื้องหลัง ทำได้ดีมากๆนะคะ มองว่าดีอ่ะหลายอย่างมันฟื้นตัวนะ ในเรื่องของเงิน ด้วยความกังวลนี้มันทำให้คุณค่อนข้างที่จะเซฟและเก็บเงินได้ดีขึ้นนะคะ คือกังวลในเรื่องเงินว่า อย่างที่บอกกังวลว่างานมันจะ ไม่มั่นคง นะ ทั้งๆที่มันมีงานเงินเข้ามารัวๆ แต่ว่า คุณกังวล เพราะฉะนั้นกังวลเนี่ย ส้มมองว่าถ้ากังวลแล้วเก็บเงินดีนะ ถ้ากังวลเฉยๆแล้วไม่เก็บเงินนะไม่ดี นะคะ แต่ส้มมองว่าชาวกุมหลายท่านนะคะ กังวลแล้วก็เก็บเงิน นะ กังวลเก็บเงินส่วนใหญ่เงินใช้ไปกับอะไรบ้าง คนอายุน้อยกว่าบริวารลูกๆหลานๆหรือสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็มีการเดินทางด้วยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ ดูแลก็คือเลี่ยงคนที่จะเข้ามาเอาเปรียบคุณยังมีอยู่นะ ชาวกุมใจดีใช่ไหม เลี่ยงหน่อย นะคะ โดยเฉพาะ อาจจะเป็นคนใกล้ชิด นะคะ นะ ชาวขึ้นไพ่ชาวมังกรนะ ขึ้นไพ่ชาวมังกรนะ นะคะ หรือคนที่จะต้องให้คุณช่วยแบ่งเบาภาระ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลแบบนี้เนาะนะคะ แต่ส้มมองว่าชาวกุมไว้ตัวมากขึ้นนะคะ หลายคนนี่ต้องการเก็บเงิน ไม่ได้ให้ใครง่ายๆ อันนี้ดีแล้วนะ บางคนเก็บเงินไว้มากกว่าหนึ่งทางด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือเงินก้อน พอมีโอกาสใหญ่มันก็จะมีเงินเข้ามาใช่ไหมเงินตำแหน่งเงินทิปอะไรต่างๆเนาะ นะคะจะมีเงินเข้ามามากกว่าเดิมหรือ บางคนได้รับของมีค่า จากคนที่อายุเยอะกว่าเราเขาเอ็นดูรักใคร่นะคะบางคนก็อาจจะได้เป็นเบี้ยประกันอะไรที่เคยแบบ สะสมมาก่อนแล้วลืมไปแล้วว่าเคยสะสม ก็จะได้รับมีเกณฑ์จะได้รับในช่วงกลางเดือน นะคะ ส้มไม่กังวลเรื่องการเก็บเงินส้มมองว่าชาวกุมภ์เก็บเงินเก่งขึ้น นะคะ ในเรื่องของ สุขภาพเนาะ สุขภาพสายตานะคะสายตานะ ทานน้ำน้อยจังน้ำเปล่านะ นะคะระวังท้องผูกนะความเครียด ของมีคมนะคะ ศัลยกรรมในช่วงนี้เว้นๆไปก่อนเนาะ <laughs> นะคะยัง คือต้องดูสถานพยาบาลที่มีมาตรฐานจริงๆอะค่ะ เนาะอย่าเอาที่มันถูกเกินไปแล้วไม่มีคุณภาพเนาะ จัดเมนต์นะคะ หูตาคอจมูกไอมีเสมหะเจ็บคอ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ นะคะ มาดูกันในเรื่องของ โชคลาภนะคะ ขึ้นไพ่9ถ้วยอ่ะ มีโชคนะ ชาวกุมภ์อันนี้คือไพ่โชคลาภไพ่9ถ้วยขึ้นมาเลย รับพลังงานดีๆนะคะมาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกผู้หญิงที่แต่งตัวเก่งๆนะคะที่อยู่ใกล้ชิดคุณแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จะเป็นตั๋วโดยสารทะเบียนรถแบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูเลขนำโชคค่ะ613หรือ603 613หรือ603นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้ากันค่ะ มีอะไรจะบอกชาวกุมภ์เพิ่มเติมครึ่งแรกของเดือนกันยานะคะ มีอะไรจะบอกแนะนำแนวทางนะคะในเรื่องดีๆนะให้กับ ชาวกุมนะคะ Angel Warriors ค่ะ คุณมีทีมคุณมีคนที่รักคุณคุณไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวจริงๆด้วยนะคะอย่างที่ขึ้นไปเลยในไพ่ตั้งแต่แรกว่า คุณมีคนให้กำลังใจคุณอยู่ตลอดเวลาเลยอะ คุณไม่ได้ไม่เหลือใครนะ คะนอกจากคุณไม่เอาใครเองมากกว่า <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นคุณมีคนดีๆนะที่ support คุณให้กำลังใจหรือตักเตือนคุณไปในทิศทางที่ดีมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาพวกเขาได้พวกเขามีอะไรเตือนก็ขอให้รับฟังนะคะ นะ ดีมากๆมีคนอยากให้คุณอะ มีชีวิตที่ดีอะ มีคนที่เขาหวังดีกับคุณจากใจจริงแล้วไม่เอาเปรียบคุณอยู่นะคุณต้องมองให้ขาดคุณต้องมองคนให้ออกนะ นะคะถ้าคุณมองคนออกนะบอกเลยว่า คุณจะมีแต่พลังงานดีๆในชีวิตอะนะคะ Your calling นะคะ อันนี้คือเรื่องของ สิ่งที่คุณชอบ นะคะ เป็นจุดประสงค์ในชีวิตของคุณ นะ เป้าหมาย สิ่งที่คุณชอบแบบนี้นะคะ ส้มมองว่าคุณ enjoy กับอะไร คุณอาจจะต้องหาเวลา ไปทำ อาจจะเริ่มจากเป็นงานอดิเรกก่อน เป็น talent เป็นความสามารถพิเศษ เป็นสิ่งที่คุณชอบ ส้มมองแบบนี้ว่า ชาวกุมคุณต้องทำในสิ่งที่รัก แม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาก็ตาม นะคะ แต่สุดท้ายความสำเร็จ ความสุข ทั้งความสำเร็จและความสุขอ่ะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าณวันนี้คุณยังไม่ได้ทำงาน ที่คุณรู้สึกรักนะ ให้คุณเอาเวลา ไปใช้กับงานอดิเรกที่คุณรู้สึกรักก่อน เพื่อผ่อนคลาย นะ แต่ถ้าเกิดมันมีเวลาที่จะทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักได้ก็ขอให้ทำ มันจะดีต่อใจคุณมากๆเลย นะคะ Angel of Wisdom นะคะ เรื่องของการพัฒนาเนาะ พัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ นางฟ้าแห่งความฉลาดรอบรู้มาบอกกับคุณว่า หากต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือมีความสุขกับชีวิตน่ะนะคะ ไม่ต้องการให้ธุรกิจหรือการงานน่ะมันถอยลงอ่ะ คุณจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา การเรียนรู้จะต้องไม่มีวันสิ้นสุด คุณสามารถเชื่อเซนส์ตัวเองได้นะคะ ชาวกุม แต่เซนส์จะต้องเกิดจากประสบการณ์เก่าๆ แล้วก็จะต้องพัฒนาประสบการณ์ใหม่ๆไปด้วย นะคะ แล้วคุณจะใช้เซนส์เนี่ยในการคาดการณ์ในเรื่องของชีวิตและในเรื่องของการทำงานได้ดีมากๆค่ะ นะคะ อย่าหยุดเรียนรู้นะคะ นะ อย่าหยุดเรียนรู้ แล้ว อนาคตในเรื่องของการประกอบอาชีพหรือการทำงานการใช้ชีวิตมันจะดีเลยดียาวๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับชาวกุมขอให้ชาวกุมมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ